ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เรากลับมาสู่เกม Minecraft PE กันนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออน Lucky Block addon กันนะครับ แอดออนสองครั้งเลยนะ ก็ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเค เรากลับมากันแล้ว กี้ไปเช็คอะไรหน่อยอ๋อ โอเค ก็มาดู add-on กันเลยครับเอาหิวหิวหิว โอ้ช่างมันแล้วกัน ก็ พูดไงดีนี่เป็น add-on Lucky Block นะครับ ก็ทุกคนก็วางใจได้ว่า <laughs> มันจะต้อง มีโชคดีโชคร้ายอย่างแน่นอน มันมาในโทรศัพท์ อันนี้เจ๋งมากเลยนะเหมือนคอมเลย โอเค อันแรกก็คือ เอา ผมใส่ไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนเช็คกันนะ โอเค อันสองเอ้า ไม่เป็นไรผมเอาจากข้างบนก็ได้ วิธี craft Lucky Block ธรรมดาก็คือ ตามนี้เลย ใช้ทอง8ก้อนแล้วก็วาง dropper ตรงกลางก็จะเป็นนี้ เรามาลองเปิดกันเลยดีกว่าเผื่อได้อาหาร โอ้โห อาหารพอย อาหารแป้งเลย อย่าระเบิดเพื่อน มาระเบิดไกลๆนู่นมานี่มานี่ อ้าว ตาถูกเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยมานี่ creeper ระเบิดดิระเบิดตรงนั้นแหละ ถอย โอเค ได้ละ นี่แล้วผมอยากลองอีกบล็อกอะลองอีก เดี๋ยวเอานี่มาครับนี่ทุกคนไม่เชื่อไหมมันครับได้จริง เอามาหมดเลยผมอยากลองอีก อ๋อ มีหลายอย่างเลยมันมีแค่ creeper โง่นะหรอก ก็วางตามนั้น ก็วางนี่ตรงกลางนะ เอาอีกแล้วขอเป็นโชคดี เฮ้ยก็ มันเรียกว่าอะไร มันก็ดีนะ ได้หัวบล็อก หลายอย่างมาสร้าง Wither Boss อะไรประมาณนี้ ก็ดี ใช่โชคดีโชคดี อันที่สองเลยเอาหิวเลยหิวโคตรไว ผมว่านะ ไปเอาอาหารมาด้วยดีกว่า เอามาเป็นชาดีเอาแบบธรรมดาก็คือ สเต็กอิ่มสุด ไม่ใช่ default มันคือ survival ทำไมต้อง survival กินก่อน งำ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  โอเค อันต่อไปก็ มันจะเป็น lucky block แต่เดี๋ยวนี่เป็นอันนี้นะ lucky drop มันจะ drop ของต่างๆ ผมเอาอันบนมาด้วยตึ๊บ ก็ Lucky Block นี้วิธีการ craft ก็คือใช้ Lucky Block แบบธรรมดา ใช่ใช้ Lucky Block แบบธรรมดา แล้วก็ ใช้อันนี้นะ เชดใช่ใช่ติดไว้เหมือนเดิม โอเคมันจะมืดแล้วออกก่อน ไม่ทางไหนเอาอยู่นี่หว่า ก็มาเปิดกันเลยเหลือสองกล่องนะ กด ว้าวเป็นการดับของเดี๋ยวจะไม่มีพวก เอาเดี๋ยวกัน ชิบไกลละชิบไกลละ Curse of Blinding Curse of Blinding มันถอดไม่ออก ไม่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  ชีพอันนี้ถอดออก โอ้ไม่ ลืมไปเลยโอ้โหอันนี้เป็นอุปกรณ์ TNT ก็ดี โอ้ได้โคตรเยอะนี่ระเบิดแม่ง หวังว่ามันจะไม่กระเด็นมาตรงนี้นะโอเค งั้นไปต่อไปกันดีกว่านะทุกคน ปึ๊บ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 ตามเก็บไว้แล้วกันเผื่อเจอมอน โอ้ Curse of Vanishing ถ้ามอนตายก็ มาแหละรับที่ นี่เป็น Lucky Block นะก็มันจะ สุ่มแต่ม็อบมาอย่างเดียวไม่สุ่มอย่างอื่นสุ่มแต่พวกสิ่งมีชีวิต เลย โอ้โห ซอมบี้ล่องหนติดขี้ดูดิตีแรงแค่ไหน เราเดียวมีเกาะอยู่ อะไรวะเนี่ยมีแต่ดาบ โอ้ย เออ มาจากไหนอย่าเลยเพื่อน อ๋อแม่งชาวบ้านระเบิดทันอ๋อ อย่าตายตายไป ไงล่ะ ได้แล้วมั้งเก่งมาใส่ โอเคเกาะทอง ขออีกได้ไหมผมลืมบอกวิธีครับก็คือใช้ lucky block ธรรมดาแล้วก็ใช้เกลี เป็นก้อนอย่างนี้ล้อมรอบนะ โอเค แล้วก็นี่คือ ผมอยากลองอีกรอบ อันนี้พึ่งน่ารักน่ารัก อันต่อไปเลย ต่อไปจะเป็น อันนี้เรียกว่าอะไรนะ brick เหรอ brick จะเป็น lucky block เดี๋ยวผมมาช่วยดูเลยกัน เดี๋ยวเก็บพวกนี้ไปก่อน ชุดกาก Lucky Structure อ่านถูกป่าวะ <laughs> เปิดเลย อธิบายตอนเปิดเสร็จ Lucky Block สร้างอะไรพวกนี้เอาเฮ้ยรองเท้าเรามี Frost Walker แน่เลยแช่แข็งแม่ง เดี๋ยวมันก็แช่แข็ง โอเคเป็น Lucky Block เอาถอดรองเท้ากันดีกว่า ก็คือเป็น Lucky Block สร้างอะไรต่างๆมันสามารถเสกบ้านเสกพีระมิดอะไรอย่างนี้ได้นะ จริงมากๆใช่ใช่ มาดูอันต่อไปกันเลยเอ๊ะไม่ดีผมอยากลองอัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้มีอันหลากหลายขึ้นไง เอาอีกอันเอาอีกอันเอาอีกอัน เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อครับได้เปล่าวะอ้าวทำไมมัน7 อันเดี๋ยว นี่อันนี้ ไม่ครบถึงครับไม่ได้นะ เปิ๊บ ไปวาง โอ้ ทุกคนช่วยด้วย นั่นมันซอมบี้ ใจแอนซอมบี้ไททันไททันนี่มันไททันไททันโอ้โหที่โคตรแรง อ้า ทำไงดีเท่านี้ จะสู้ไม่ได้แต่ เราต้องไปเอาช่างมันแล้วกัน เราต้องแต่ว่าจะทับคิว <laughs> คิวแม่งเลย โอเค คิวละคน เดี๋ยวไปหาของก่อนผมลืมไปไอ้บล็อกวาลีที่ผมกันไว้ก็ผมตั้งไว้ไม่ให้มันมีว่างไง ก็เป็นแบบมันไม่มีอะไรตรงนี้นั่นแหละจบแค่นั้นจบ เอ้ยมีอันนี้ว่ะเอ้ยผมรีวิวอันก่อนมันเป็นม็อบใช่ไหมเอ้ยผม ตีผิดดีกว่าเอ้าเมื่อกี้เป็นมีเหลือไงวะเกรโอเคเดี๋ยวผมลองอย่างนั้นโอ้ไม่ ชิบหายแล้วเปิด อ้าวหลุบได้เฉยเลย โอ้ไม่ เอาไปเอาตายดีกว่า โอเค เป็นสิ่งก่อสร้างที่แย่มาก โอเคไปดูอันต่อไปเลย Lucky Block สีดำหรือที่เรียกอีกอย่างนั่นก็คือ Withered Lucky Block Lucky Block มันไม่ได้ใช้ถ่าน ทุกคนอาจเห็นเป็นถ่านแต่ผมเห็นเป็นถ่านคนเดียวมีอันหนึ่งด้วย มันที่ผมเอาไข่ Wither มาเพราะมันเสกได้จาก Wither แต่ผมไม่วางดีกว่า ก็คือมันจะ drop จาก Wither เอ้ยผมลืมบอกใช่ ลืมบอกเลย ต้องเปิดอันนี้ด้วยนี่ Use Immortal Gameplay อย่าลืมเปิดอ่ะ ก็คาดผมจะใช้มือฆ่ามันได้ป่ะเนี่ย มันต่อยด้วยมันตีแรงด้วยโอ้ยตีทิ้งก็ตายได้เลยใส่ก่อนละ ใช้มือละใช้มือต่อย อ้าวเงียบ มาโอ้ยโอ้ยไง drop ละ โอ้ยได้ดาบได้ดาบโอ้ยเจ็บตีทีแล้ว ขอเอาไหมมันจะได้อะไรวะผมก็ไม่เคยลองนะทุกคนนะ โอ้โหแย่ แย่มาก <laughs> แย่เกิน ผมว่าผมตายดีกว่า โหวิ่งโคตรไว creeper บ้าเนี่ย โอ้ ฮีฮีฮี อย่า มาทางนี้เลยจะได้ระเบิดมาทางนี้มาทางนี้ ไอ้ creeper โอเค ลดไปแค่ครึ่งหัวใจ โอเคต่อไปเลยดีกว่าหมดยัง โอเคไปตรงนี้ละ อันนี้ที่ผมวางไว้ก็ ไม่ได้อะไร มีอีกอย่างหนึ่งแต่วิธีทำมันค่อนข้างจะซับซ้อนสักหน่อย ก็คือ ทุกคนพิมพ์ฟ้าผ่ามาตามผลเลยนะไอ้ตามผลตามผม พิมพ์ว่า lightning bolt นะ หรือว่าจะร้อยมันฟ้าผ่าตามธรรมชาติ หรือว่าจะใช้ Trident Enchant Channel Link อ่านถูกปะ ฟ้าผ่าก็เป็น Unlucky Block คือ Lucky Block โชคร้ายนั่นเองก็ในคอมเลย อ้าว เออโชคร้ายจริง ไม่ได้เลยเลย มันต้องมีโชคร้ายกว่านี้ดิเดี๋ยวกันอันนี้ไม่ใช่ฟ้าผ่า อันนี้ปรับเป็นแบบ ต้องปรับเป็นเกรดก่อน ต้องไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนี่อันนี้ โอเค เล่นได้นะเล่นกับเพื่อนแข่งกันอะไรเงี้ยหรือว่า เอาไปสู้กับ monster หรือม็อกไงไปละ ไปโยนทีเดียวก็ได้แต่ผมเมื่อกี้ผมโยนไม่โดน โอเคงั้นเรามาสุ่มจะได้อะไร อุ้ยดีดีนะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ respawn หายากเลย โอเคผมมันไม่ได้ให้ใช้ในนี้ ในโลกนี้มันให้ใช้ในนรกเข้าใจ แต่ฝั่งโดนตัวเราเป็นสี ลบ โอเคงั้น ก็
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ของผมก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เย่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  ดี ดีจริง